ออกกำลังกายเหรอครับ ก็มีบ้างแหละ แต่วินัยต่ำมาก ควบคุมอาหารเหรอครับ ก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะออกไปทางทำไม่ได้ซะมากกว่า เพราะของอร่อยๆมันยั่วยวนซะเหลือเกิน จริงไหมล่ะครับ นี่เลยครับพฤติกรรมผม อยากมีหุ่นดี อยากมีสุขภาพดี แต่ทำสิ่งเหล่านี้แบบต่อเนื่องไม่ได้ มันช่างย้อนแย้งซะเหลือเกิน และผมก็เชื่อว่า ปัญหาเหล่านี้ครับ ก็มี ทำให้หลายๆ คนหนักใจเช่นเดียวกันนะครับ แต่วันนี้นะครับมีตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เรามีหุ่นดี มีสุขภาพดีแบบปลอดภัยด้วย นี่เลยครับ จิ๋วแต่แจ๋วมากๆนะครับ ผงสกัดมะขามป้อมอินเดีย หรือ Indian Gooseberry หรือชื่อเล่นเขาคือ IG Berry นะครับ ตัวเขาเนี่ยครับมีคุณสมบัติในเรื่องของการตัดหวาน ตัดมัน และช่วยเพิ่มในเรื่องของการเผาผลาญวิธีทานก็ง่ายมากครับ ผสมชงในน้ำร้อนดื่ม เหมือนกับชงชาชงกาแฟทั่วไปเลยนะครับ ทานหลังมื้ออาหารทันที ผลลัพธ์กับตัวเองเหรือครับ ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับ เพราะ จากที่เคยมีหุ่นฉุๆนะครับหนัก 76 กิโลกว่าๆนะครับ ก็ลงมาเหลือ 71 กิโลกว่าๆนะครับ และผลตรวจสุขภาพหลอดเลือดด้วยเครื่องตรวจ Smart Pulse นะครับ จากที่เคยเป็นภาวะ type หลอดเลือด type 4 ซึ่งมี ไขมันเกาะตามผนังหลอดเลือดค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็ปรับลงมาเหลือแค่ type 2นะครับ ซึ่งอยู่ในโซนปลอดภัย เห็นไหมล่ะครับ ถ้าเรามีตัวช่วยดีๆ ก็จะทำให้เราแข็งแรงและสุขภาพดีด้วยนะครับ อยากจะบอกกับทุกท่านว่า การมีหุ่นดี การมีสุขภาพดีเราสร้างขึ้นมาได้นะครับ และอย่าลืมให้ IG Berry หรือ Indian Gooseberry เป็นตัวช่วยสำคัญของคุณนะครับ